Anime Story Highlight โดยเรื่องราวเนี่ยมาเริ่มไปที่ว่ามีเด็กชายนะครับผมที่ชื่อว่าเรนะฮะที่ถูกลักพาตัวไปโดยกูมาดาม โดยไอ้กูมาดามเนี่ยก็มีความวิปริตนะครับเหมือนว่าเจ้าไอ้หมอนี่เนี่ยจะเป็นผู้ชาย ไม่ใช่แค่นั้นนะครับผมมันยังพยายามทรมานนะครับทำให้ร่างกายจูโซเนี่ยจนถึงขนาดที่ว่าทำให้สติของจูโซนั้นเปลี่ยนไป ก็คือชอบความเจ็บปวดขึ้นมาเลย แล้วก็ชอบที่จะทำให้กูมาดามเนี่ยพอใจนะครับความวิปริตของกูมาดามเนี่ยไม่ได้มีแค่นี้นะครับผมเขาต้องการที่จะให้จูโซเนี่ยเป็นเหมือนกับแบบว่าเป็นผู้หญิง เขาก็เลยทำการเขาเรียกว่าทุบกล่องดวงใจนะครับผมของจูโซจนแหลกสลาย ยิ่งไปกว่านั้นนะครับผมกล่าวว่าถ้าเกิดยิ่งมนุษย์คนไหนเนี่ยแข็งแกร่งนะครับผมเนื้อก็ยิ่งอร่อย ดังนั้นเนี่ยเขาจึงฝึกให้จูโซนะครับผมกลายเป็น Scrapper เหมือนเป็นแบบว่าคนไล่ฆ่าในภัตตาคารของสึกิยามะนั่นแหละ และนี่ก็เป็นการกำเนิดชื่อจูโซอย่างเป็นทางการนะครับผมพวกเหมือนจะพลิกมาจากคำว่าจูซังที่มาจากคำว่า สิบสาม ในภาษาญี่ปุ่น แต่ละชีวิตของจูโซเนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนไปนะครับผมเมื่อมีพวก ซี ซี จี เนี่ยบุกเข้ามาช่วย